คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมแนะนำให้ไปกดในส่วนของปุ่มการติดตามก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ดูได้ครบในทุกสูตรและมีความต่อเนื่องนะครับ ได้นำไปเลือกซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในสูตร ลองดูแล้วกันนะครับ ก็นำเสนอให้ แสดงให้เห็นแปดงวดนะครับ ในตำแหน่งเด่นหน่วยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ มันมีสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเดี๋ยวลองมานำไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ในสูตรการคำนวณนะครับ ก็หลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักสิบนะครับ ของร้อยหนึ่งบวกด้วยนะฮะ หลักร้อยครับของสามตัวหลังที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งบวกสองบวกสามบวกหนึ่งครับ เป็นแต้มคงที่นะครับ ก็เท่ากับคำตอบออกมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเก้าบวกสามบวกด้วยห้า นะฮะแล้วก็บวกด้วยแปดเป็น ยี่สิบห้า เดี๋ยวคิดคำนวณไปด้วยกันนะครับ รีเช็คไปด้วยกันนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งครับ เป็นยี่สิบหกใส่หกครับ บวกด้วยสองคงที่ครับเท่ากับแปดบวกด้วยสามคงที่เท่ากับหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเท่ากับสองได้หกแปดหนึ่งสองนะครับหกแปดหนึ่งสอง เรามาดูนะครับสิบหกมีนาคมออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดครับเลขหกครับหลักหน่วยเข้ามาในตำแหน่งหลักหน่วยครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกมีนาคม ออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดนะครับคำนวณต่อครับหลักร้อยครับ บวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับบวกด้วยหลักสิบนะครับก็เป็นสี่บวกสี่บวกหนึ่งบวกหกบวกศูนย์นะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยรวมกัน สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งครับเป็นสิบห้าใส่ห้าครับบวกสองคงที่ครับเท่ากับเจ็ดนะครับบวกสามคงที่เท่ากับศูนย์นะครับ บวกหนึ่งคงที่เพิ่มเข้าไปก็เป็นหนึ่งได้ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเรามาดูนะครับสิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าครับและสองสอง นะครับเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งหลักหลักหน่วยครับของรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าครับและสองสองนะครับ หลักร้อยครับบวกหลักสิบนะครับบวกด้วยนะครับหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบนะครับ เป็นศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งบวกหกเป็นเท่าไหร่ครับคำนวณบวก เป็นสิบหก สิบหกบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดครับบวกด้วยสองคงที่ครับเป็นเก้าครับ บวกเพิ่มอีกสามคงที่ครับได้สองบวกเพิ่มอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นสามได้เจ็ดเก้าสองสาม นะครับเจ็ดเก้าสองสามลองมาดูนะครับหนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดครับและสองสี่นะฮะ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่ครับเลขเจ็ดครับ เข้ามาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับอันนี้เป็นสูตรเด่นหน่วยบนนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับ เรามาดูนะครับ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่นะครับหลักร้อยครับบวกหลักสิบครับห้าบวกหกบวก ด้วยหลักร้อยครับบวกด้วยหลักสิบนะครับได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่บวกหนึ่งคงที่ครับเป็นยี่สิบห้าบวกสองคงที่ครับเท่ากับศูนย์เท่ากับเจ็ด นะครับบวกอีกสามคงที่ครับเท่ากับศูนย์นะครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งนะครับได้ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเรามาดู หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดครับ หลักหน่วยครับเป็นเลขเจ็ดครับเข้ามาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดแล้วหกสี่นะฮะ หลักร้อยครับ บวกด้วยหลักสิบครับของรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยครับของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่ สองนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับบวกหนึ่งครับเป็นยี่สิบแปดใส่แปดครับ บวกด้วยสองคงที่ครับเท่ากับศูนย์บวกด้วยสามคงที่ครับเท่ากับสาม บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเท่ากับสี่ได้แปดศูนย์สามสี่ แปดศูนย์สามสี่หนึ่งกรกฎาคมครับออก สามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับสองตัวล่างออกแปดสามนะครับเลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับแถมมาในตำแหน่งหลัก สิบของสองตัวล่างด้วยนะฮะอันนี้แถมแถม <laughs> โอเคครับหนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับและแปดสามนะครับหลักร้อยครับรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วย หลักร้อยครับของสามตัวหลังครั้งที่ หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นสองบวกห้าบวกสามบวกเก้าครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งครับ สิบเก้าบวกหนึ่งครับเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ครับ บวกอีกสองครับเป็นสองบวกอีกสามของที่ครับเป็นห้าบวกอีกหนึ่งของที่ครับเป็นหก ได้ศูนย์สองห้าแล้วหก ศูนย์สองห้าแล้วหกครับสิบหกกรกฎาคมครับออก แปด เจ็ดสาม สองแปดหกครับ หลักหน่วยหลักหน่วยเลขหกมาตำแหน่งหลักหน่วยเห็นไหมครับ หนึ่งกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหกครับและห้าสามนะครับ เรามาดู หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วย หลักร้อยครับของ สามตัวหลังนะครับครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่ หลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับก็เป็นหกบวกเก้าบวกสองบวกแปดเป็นเท่าไหร่เอ่ย กดเครื่องคิดเลขไปด้วยนะกันนะครับได้รีเช็คไปพร้อมๆกัน ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าบวกหนึ่งครับเป็นยี่สิบหกใส่หกครับบวกด้วยสองที่ครับเป็นแปด บวกด้วยสามของที่ครับเป็น หนึ่งนะครับบวกด้วยหนึ่งของที่ครับเป็นสองได้หกแปดเป็นสองนะครับ หกแปดหนึ่งและสองเรามาดูในงวดที่เรารอคอยใช่ไหม อ่ะเรามาดูก่อนว่าตัวเลขอะไรเข้ามาโอเคเลขหนึ่งครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อย นะฮะต่อมาครับ
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
หนึ่งสิงหาคมหกสาม ออก ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง แอดแอด นะฮะสองตัวล่างออกเก้าสอง โอเคเรามาดูนะครับในงวดที่เรารอคอยใช่ไหม หลักร้อยครับรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกด้วย ครับหลักร้อยครับของ สามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลัก สิบของสามตัวหลังครั้งที่สอง นะครับก็คือศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยสามเป็นเท่าไหร่เอ่ยกดเครื่องเลขสิครับช่วยผมกดเครื่องเลขหน่อย เป็นเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดนะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดครับบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นสิบแปดใส่แปดครับบวกได้สองที่ครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใส่ศูนย์ครับ บวกได้สามของที่เพิ่มเข้าไปครับเป็นสามบวกได้หนึ่งนะครับเป็นสี่ ได้แปดศูนย์สามสี่ถูกต้องนะ อันนี้ในตำแหน่งหลักหน่วยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีมันมีแบบกลิ่นกลิ่นโชยของมันอะ คุณลองดูนะสูตรคุณลองเอาเทียบหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองอยู่ผมเห็นมีตัวเลขเหมือนมันจะมีเหมือนอยู่หนึ่งอันนะฮะ แต่ว่าเราไปดูสถิติก่อน นะฮะ ที่มันเดินใช่ไหม อันนี้เด่นหน่วยบนนะครับ เด่นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งผมลืมจดมาว่ามันเข้าตั้งแต่ช่วงไหน คำนวณมันมีกระดาษคำนวณแยกอีกแผ่นหาไม่เจอนะฮะ โอเค นะครับอันนี้มันเข้ามาเห็นไหมครับ เข้ามา ตำแหน่งหลักหน่วยนี่โฟอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยไง โฟกัสที่หลักหน่วยเท่านั้น นะฮะ หลักอื่นอย่าไปสนอย่าเพิ่งไปสนใจเราดูสถิติของตำแหน่งหลักหน่วยกัน เห็นไหมครับเลขเจ็ด ก็เข้ามา แล้วก็ อันนี้สิบหกกันยายนเลขแปดคำนวณออกมาได้แปดศูนย์สามสี่ เลขแปดเข้ามาครับต่อมา หนึ่งกรกฎาคมคำนวณได้ศูนย์สองห้าหกเลขหกครับเข้ามาในตำแหน่งหลักหน่วยนะฮะ ต่อมาครับ เรามาดูสิบหกกรกฎาคมครับ คำนวณได้หกแปด หกแปดหนึ่งสอง หกแปดหนึ่งสองแล้วก็มาดูนะครับเลขหนึ่งครับ เข้ามาในตำแหน่งของ หลักหน่วยเห็นไหมครับ แต่ในงวดนี้ล่ะ มันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน นะฮะได้แปดศูนย์สามสี่ เลขแปดก็สวยนะเลขศูนย์ก็สวย เออนะฮะน่าสนใจ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอตัดสินใจในสูตรผมต้องลงในสูตรของระยะยาวให้อีกทีนะฮะมันจะมีสูตรระยะยาวด้วยดับ ก็คือเอาไปตัดกับเลขดับอีกทีนะฮะที่ เลขดับที่เราไว้วางใจนะเดี๋ยวลองมาดูให้คุณได้เลือกใช้เลือกชมกันแล้วกันนะครับ ก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้เห็นครบทุกสูตรนะฝากกด subscribe และแชร์ด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ จะได้นำเสนอสูตรดีๆมาให้คุณนะครับแล้วก็ได้รวยไปด้วยกันนะครับรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านร่วมกัน นะฮะ อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็ ฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเดี๋ยวพบกันในสูตรต่อไปนะสวัสดีครับ